អេទៅចេញដើរល្បាតអី វាដើរល្បាតពីព្រឹកថ្ងៃហើយខ្ញុំដល់ទៅហើយ ខ្ញុំដល់ ចឹងហ្មង
វាទុំជាតិ មកដល់
ภายหลังพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือชี้แจงว่าตามที่ปรากฏข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับกรณีการตรวจพบการรื้อแนวรั้วลวดหนามในพื้นที่ชายแดนบ้านท่าเส้นจังหวัดตราดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ดำเนินการวางไว้เพื่อกำหนดแนววางกำลังเพื่อควบคุมพื้นที่ตามข้อตกลงร่วมที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองฝ่ายได้ลงนามร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นสำนักงานโฆษกกองทัพเรือขอชี้แจงว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่พบว่ากลุ่มบุคคลที่ทำการรื้อถอนแนวรั้วลวดหนามเป็นชาวสัญชาติจีนซึ่งประกอบธุรกิจอยู่ในบริเวณดังกล่าวโดยได้ทำการรื้อแนวรั้วบางส่วนเพื่อต้องการเข้าไปนำทรัพย์สินของตนออกจากอาคารร้านค้าบริเวณแนวลวดหนามนั้นทั้งนี้เมื่อทางฝ่ายทหารได้ตรวจพบจึงเข้าไปยับยั้งและให้หยุดการกระทำที่เป็นการละเมิดดังกล่าวจากการสอบถามในเบื้องต้นไม่พบเจตนาใดๆที่จะละเมิดการปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายไทยอย่างไรก็ตามการดำเนินการดังกล่าวเป็นการกระทำโดยพลการและส่งผลกระทบต่อมาตรการควบคุมพื้นที่ด้านความมั่นคงของรัฐจึงได้ตักเตือนและทำความเข้าใจกับชายชาวจีนกลุ่มดังกล่าวนอกจากนี้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์ในทันทีดำเนินการผลักดันบุคคลดังกล่าวออกจากพื้นที่ตามขั้นตอนที่เหมาะสมพร้อมทั้งเร่งปรับปรุงแนวรั้วลวดหนามให้กลับสู่สภาพเดิมและมั่นคงขึ้นโดยเร็วเพื่อคงไว้ซึ่งความชัดเจนของแนววางกำลังและความต่อเนื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยที่มั่นทางทหารตลอดจนกำหนดมาตรการควบคุมพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะเดียวกันซ้ำอีก กองทัพเรือยืนยันว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปอย่างรอบคอบภายใต้กรอบข้อตกลงร่วมระหว่างสองประเทศ โดยประเทศไทยยังคงยึดมั่นในหลักการตาม Joint Statement ที่ทั้งสองประเทศได้เห็นพ้องร่วมกันไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อธำรงเสถียรภาพความมั่นคง และความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกันจอมพลังได้โพสต์ระบุว่าวันนี้คนจีนมารื้อรั้วหีบเพลงที่ทหารกางไว้ใกล้คาสิโนธมอดาพร้อมปักธงจีนผมเลยขอเสนอว่าถ้ารั้วหีบเพลงมันรื้อง่ายผมและ เอฟ ซี กันจอมพลังยินดีส่งตู้คอนเทนเนอร์ไปช่วยทำรั้วแบบบ้านหนองจานครับ ผมยินดีช่วยทักมาได้เลยครับปัจจุบันรั้วตู้คอนเทนเนอร์ที่ผมส่งไปตั้งที่ชายแดนไม่มีใครมาทำอะไรได้อย่างมั่นคงแข็งแรงครับ ทหารเรือดีกับผมสนับสนุนผมหลายอย่างถ้ามีการประสานมาผมยินดีอย่างยิ่งครับซึ่งต่อมากันจอมพลังได้อัปเดตว่ารั้วตู้คอนเทนเนอร์ติดกล้องวงจรปิดและธงชาติไทยที่ชายแดนบ้านหนองจานและหนองยาแก้วยังคงตั้งแข็งแรงอยู่ดีไม่มีใครทำอะไรได้ครับ นี่คืออีกความภาคภูมิใจที่ผมและ เอฟ ซี กันจอมพลังรวมพลังกันทำจนสำเร็จ
ห้ามพลาดครบรอบ ห้า ปี Top News แจกหนักแจกใหญ่จัดเต็ม ขยายเวลาโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ สมัครสมาชิกก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลุ้นรับทองคำและสิทธิประโยชน์ระดับท็อปแบบจุกๆ จับแจกตลอดทั้งปี เริ่ม ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ at Top Shopping รีบกันหน่อยนะครับ จับรางวัลครั้งแรกกุมภาพันธ์นี้